ป้อนน้ำยายแหน่ล่ะ มา ยายหิวน้ำ
จ้า
แก้วค่อยๆป้อนน้ำให้ยายทองคำ แต่ดูเหมือนน้ำจะไหลออกข้างแก้มยายซะมากกว่า จนทำให้ที่นอนของแกเปียกชื้น แล้วจู่ๆยายทองคำก็หัวเราะขึ้นด้วยเสียงอันแหบแห้ง แก้วไม่รู้ว่ายายจะหัวเราะทำไม แต่เธอตกใจเป็นอย่างมาก เธอรีบวิ่งออกจากห้องอย่างปัจจุบันทันด่วน พร้อมกับเรียกหาแม่เสียงหลง
แม่ อีแม่ อีแม่ แม่
สายบัวเดินมาดูแก้วแก้วโผเข้ากอดสายบัวแน่น
อีแม่อีแม่
เป็นหยังแก้ว ฮ้องอิหยัง
แก้วย้าน แม่แก้วย้านยาย เฮ้ย
แล้วทันใดนั้นเสียงยายทองคำก็ดังออกมาจากในห้อง
สายบัวเอ้ย
แม่นหยังล่ะแม่ แม่นหยัง
เอาน้ำมาให้แม่กินแหน่ หลานมันเฮ็ดน้ำเหี่ยเปียกบ่อนนอนแม่เบิดแล้ว